เรื่องราวตอนนี้ทุกคนพี่วีมากินข้าวร้านอะไรนะกะ ครัวยี่สิบห้า กะยังบ่อทองเดี๋ยวพี่วีจะลองชิมนะ
ย้ำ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 อีกรอบ
ครัวยี่สิบห้ากะยังบ่อทองเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วีจะลองชิมต้มแซ่บปลากระพงนะแล้วก็ไข่เจียวกรอบๆนะ ต้องบอกความจริง sedap จากเอา sedap เลยนุตุอยู่นิ่ง
เออ
เดี๋ยวนะพี่ชิมไอ้นี่ก่อนนุตุแปลว่าระเบิดแบบอร่อยจริงๆงั้นเออ
หนึ่งตุแปลว่า
ปลากระพงนะครับอันนี้เป็นเซตนะทุกคนเดี๋ยวพี่วีบอกก่อนนะก็คือเซตนี้คือราคาแค่ปังมาก
เราก็จะบอก เราจะบอกช่วงหลัง
เออ ไม่บอกก่อนนั่นแหละสี่เก้าเดี๋ยวพี่จะชิมก่อนนะฮะ นี่ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อืมฟิล กูน่าบีนี่มั้ง
เฮเนาะ
sedap ngam อันนี้อันนี้จริงๆทุกคนคืออร่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Sedap agak no mo.
แบบมันอร่อยแบบอร่อยนุตุแบบแบบอร่อยจริงๆอร่อยระเบิดแบบ
เออ
Rasa ogak
เออ seolah orang orang kok bira jumlah ni เดี๋ยวพี่จะลองชิมไข่
เออ
Jumlah.
เจียวนะฮะไข่เจียว เออ นี่
Jumlah ano?
อืมอร่อยกรอบนะ ลองถ้าพี่วีเดี๋ยวทุกคนบอกจากที่พี่วีแบบสตรอเบอรี่ประเดี๋ยวพี่วีลองลองลอง
อ่ะไม่ไม่ไม่พี่วีชิมเลยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่พี่วีไม่กินอันนี้พี่วีชิมหน่อยแกงส้มเนี่ยดูสิเข้มข้นมากทุกคน
Sedap.
เจ้มจนมาก
เข้มข้น
เจ้มจนมากเลย
อ่าเจ้มจนเลยสดเลยพี่ฟิวอะร่อยไหม
นี่ประจานเนี่ย sedap.
อืม ลาฮิมเขาเขาผัดอะไรนะ
อร่อยอร่อย
พี่ลาฮิมเขาผัดอะไรนะ
ข้าวผัดกำปง
นะเขาผัดกำปง
อืม
อร่อยเหมือนกัน
เออแล้วพี่จะบอกว่าเซตนี้นะแค่สี่เก้าทุกอย่างนะราคาแค่ปังมากพี่ฟิวนะดุเลยนึกดับลากอกาจอกที่โบกิมาโกไกนี่มัน tengok lain sendiri
บาเละบาเละบาเละ
เออเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลยนะพี่ใครจะมากินมากินได้นะอยู่ที่กระดาษดาบตัวเองอ่ะละ
Ni dia dekat dan ni.
Kita banyak dah yo.
อ่าครัวยี่สิบห้า
Mana?
บ่อทองบ่อทอง
ไม่ชื่อร้านอีกรอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่วิขึ้นให้นะใครใครอยากจะมากินมากินได้นะมูตะตะรามูตะเฮากันมูไม้มูเท่าเดกิกันมูตุโผ
เออ
Lepas tu jumlah no.
เดี๋ยวเรากัน
Lepas tu nak bining lah.
เบนิ่งที่นอเบนิ่งอินชาอัลลอฮ์
Okey. Ngarah lah.
งานsikit-sikit lah kan Rahim.
อร่อย
กินแล้วทุกคนหิว
อืม คือ อืม
อืม